แกรกแกรกแกรก ดังดีเลยสัญญาณกันขโมยพี่น้อง ตกปลาก็มาเฮ็ดสัญญาณกันขโมยไว้จังซี่แหละ ดังแกรกแกรกแกรก แสดงว่ามีขโมยมา โอ้ มาเบิ่ง มาเบิ่งเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ย ติดสัญญาณไว้ละ สุขีมั่นเสมอมันเครือไม้สุขอยู่ร่วมเสมอด้ามดังกัน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้พ่อใหญ่สิทธิ์เบ็ดพามาเปิดคลิปยูทูบอยู่หมายตกปลา ตกปลาหม่องนี้ก็คือบ้านกุดกุงนะ ตำบลกุดกุง อำเภอคำเขื่อนแก้ว เขาเรียกว่าใต้สะพานท่าช้างนะครับ สะพานตัวนี้เป็นสะพานที่ข้ามระหว่างบ้านกุดกุงไปหาบ้านไทรงามนะครับนะ มาเบิ่งมื้อนี้พ่อใหญ่สิทธิ์เบ็ด มันสิตกปลาหน้าดิน สิหมานบ่ครับน้อง มารอฟังสัญญาณกันขโมยว่าสิดังบ่อยหรือบ่บ่อย ฮู้กันมื้อนี้แหละครับ เข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตามนี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่สิทธิ์เบ็ดกะพยายามหาคอนเทนต์คลิปยูทูบมาฝากพ่อแม่พี่น้องดีๆ สำหรับยูทูบพ่อใหญ่สิทธิ์เบ็ดเขียนก็เพื่อสาระและความบันเทิง เด็กน้อยก็เบิ่งดี ผู้ใหญ่ก็เบิ่งดี ผู้เฒ่าผู้โอเบิ่งแล้วลืมคาว ผู้บ่าวผู้สาวเบิ่งแล้วลืมชู้ เด็กน้อยเบิ่งแล้วฮู้ เซาดื้อเซามึนนะครับ หามาเบิ่งกันครับ นี่ สภาพแวดล้อมของสะพานท่าช้างนะครับ เป็นใต้สะพานฮ่มดีดี มีแต่ป่าหนามกระทิงแล้วเนี่ย พ่อใหญ่ก็มาอยู่ใต้สะพานนี่แหละ วางเบ็ดไว้แล้ว วางเบ็ดเย็ดเมียห้ำนะครับ วางไว้แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขุนคลองน้ำ หม้อเหมาะปลากระบอนทนทานทนทานอยู่พี่น้อง สิหมานบ่น้อมื้อนี้ สิได้ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งแล้วน้อ ออกยูทูบจักโตแล้วน้อ มาเด้อ ปลาตัวใดสิเมือบ้าน เมือเบิ่งความเจริญรุ่งเรืองของอำเภอคำเขื่อนแก้ว เมือกับพ่อใหญ่สิเบ็ดมื้อนี้แหละ พ่อใหญ่สิพาไปเบิ่ง อ่ะ รอชมกันพี่น้อง พี่น้องเอฟซีทั้งหลาย มื้อนี้พ่อใหญ่สิเบ็ดก็ย้ายหมายแล้วครับ มาลงเลาะป่าผักตบนี่แหละ แต่ว่าสิมีหยังบ่น้อ บ่ได้ออยส่ำใด มองมื้อเช้านี่ โอ้ย ที่มันนั่นคนมาลงมองลัดหน้าพี่น้องเอ้ย ปลากำลังสิเข้ามาสิมาไล่มองทวนทวนอยู่ไกลๆ หัว โอ้ย ไปกลับกลับกลับว่าซั่น เลยย้ายมาทางฝั่งบ้านโคกกลางเลยครับ ป่าอันผักตบ โอ้ ปลากระบอนดีอยู่ ทั้งมีปลากระเดิด ปลาสลิดบอนหลาย มีปลาหยังกินเบ็ดบ่น้อบัดนี้ แต่เพราะว่าเฮ็ดยูทูบพอได้ฝากเอฟซีแหน่ เอาเบิ่งครับ มันสิหมานบ่ ได้ยินเสียงสัญญาณจักกรอกแกรกๆ จักบาทได้บ่ อ่ะ คอยเบิ่งอีกจักคราวครับ ในที่สุดก็ดังแล้ว เอา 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 ดังอีหลีตัวนี้ เอาเบิ่งเป็นปลาหยังพี่น้อง ดังแล้ว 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 นี่ โอ้ เอ้า พี่น้องเบิ่งว่า โอ้ ปลาหยังน้อนี่ โอ้ย ปลาอันของเกษตรเขามาปล่อยตัวนี้ พวกประมงมาปล่อยไว้ โอ้ย มันบ่ทันใหญ่ บางน้ำเขาว่าประมงเขามาปล่อยปลานี่ นี่ปลากระโห้ เออ ปลากระโห้ก็มี ประมงเขามาปล่อยไว้ เฮาสิบ่เอานะนี่ ปลาประมงกระโห้นี่ ปลาเขามา เฮาก็สิอนุรักษ์ไว้เนาะพี่น้องเนาะ บ่เอาดอก เอ้ย เฮ้ย ปลากระโห้เดี๋ยวนี้ เอาไว้มันใหญ่จังสิเอา โอ้ย ฮู้ว่าประมงเขามาปล่อยอะ เอา ผมไปให้มันใหญ่นะ ป้า ได้แล้ว ดังอีกแล้ว ได้ละ หยุดบ่ ฮะ คือต้องหยุดวะ คือจะแกล้งแกล้งแกล้ง สัญญาณบ่ดีอะ สัญญาณกันขโมย ดังน้อยเดียวก็หยุดวะเนี่ย